สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ อีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าแล้วนะครับ ก็จะเริ่มขึ้นแล้วสำหรับรายการ VNL นะครับ บอกเลยว่าแอดก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆนะครับ กับการแข่งขันครั้งนี้ เพราะว่าน้องๆของเราจะดรีมทีมนะครับ ร่วมกันครั้งแรกที่ยืนด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งล่าสุดก็ได้มีสัมภาษณ์ของโค้ชด่วนนะครับ ก่อนที่จะพบกับบัลเกเรีย ตั้งตาดูได้เลยครับ โค้ชด่วนก็ได้บอกว่าบัลเกเรียเป็นผู้เล่นที่สูงใหญ่นะครับ สไตล์ยุโรป มีบอลสั้นที่ตีได้เร็วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามให้เขาเล่นบอลสั้นยากขึ้น โดยทำการเสิร์ฟที่ดีนะครับ แล้วตั้งรับและโต้กลับ ดูจากที่โค้ชบอกนะครับ รู้เลยว่าสาวไทยได้เตรียมการเสิร์ฟนะครับ ที่ปังๆนะครับ เพราะอยากตัดเกมรับนะครับที่สมบูรณ์ของเขา แล้วเราก็ต้องมั่นใจนะครับในศักยภาพของนักกีฬาเรา เพราะแต่ละคนไปเล่นลีกต่างประเทศนะครับ ก็ทำกันได้ดี แม้จะเล่นกับผู้เล่นยุโรปสูงใหญ่นะครับ วันนี้แหละครับที่จะเป็นวันพิสูจน์วันแรกนะครับของสาวไทยรุ่นใหม่ ว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนครับ